ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตกล่องพัสดุนิดนึงนะครับที่จะได้เปิดดูวันนี้แล้วก็วัน ต่อๆไปนะวันนี้ผมน่าจะยังเปิดไม่หมดนะครับก็อาจจะมาอัปเดต กล่องแล้วก็เปิดให้ FC ดูนะครับสำหรับ FC ที่ส่งมานานมากแล้วนะครับบางกล่องเนี่ยอยู่กับผมไปวันที่4แล้วนะครับบางกล่องก็เพิ่งมานะครับกล่องเพิ่งมาผมขอดูในวันถัดๆไปนะแต่ว่าผมจะอัปเดตลงให้ทุกวันนะครับ ก็ต้องขอโทษ FC ด้วยครับไม่ได้ลงคลิปมา อาทิตย์นี้4วันนะครับเนื่องจากว่า อันนี้ครับผม <laughs> ก็ คือเป็นอาชีพ เดิมที่ทำควบคู่กับการบูชาพระนะครับ อันนี้คือเป็น น้ำจิ้ม เมี่ยงปลาเผานะครับน้ำจิ้มเมี่ยงปลาเผาปลานึ่งปลาย่างนะครับหรือว่าจิ้มหอยจิ้มกุ้งได้อันนี้คือมีออเดอร์มานะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> ไปยังไงครับออเดอร์เข้ามาเยอะมากนะครับทำให้ผมเนี่ย ไม่มีเวลาดูพระเลยนะครับไลน์ผมยังไม่ได้ตอบเลยเกือบ5วันนะครับต้องขอโทษ FC ด้วยนะครับวันนี้ ไล่ทำน้ำจิ้มส่งเขานะครับแล้วก็ ยังว่างเว้นอยู่นะครับ FC ที่ดูพระแล้วก็ได้ยินที่ผมบอกว่าทำน้ำจิ้มนะครับก็สั่งมานะครับสั่งมา คนละ 5-6 ขวดนะครับอันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ <laughs> คือสำหรับคำชมนะครับบอกว่าโอ้รสชาติแตกต่างนะครับก็ขอบคุณมากๆเดี๋ยววันนี้ไปดูพระกันนิดนึงครับไปดูพระกันนิดนึงครับ โอเคนะครับ เปิดของ FC นครปฐมก่อนผมเปิดของ FC นครปฐมก่อนนะครับ เพราะว่ามาหลายวันแล้วครับพี่ <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับน้ำจิ้มนิดนึงครับ กล่องมาจาก FC นครปฐมนะครับ FC ท่านนี้นะครับ ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับว่า <laughs> ผมบอกเลยว่า ถ้ายัง ถ้ามีรูปอ่ะก็คือส่งมาได้แต่ทีนี้ เหมือนเช่ามาแล้วก็ส่งมาครับ พอเช่ามาส่งมาเนี่ย โอกาสที่ ไม่ใช่ก็สูงครับ เพราะว่าดูเก่าคนละแบบนะ FC อาจจะดูแบบหนึ่งผมอาจจะดูอีกแบบหนึ่งนะ ผมดูที่เนื้อพระนะครับเก่าอย่างเดียวถ้าผิดเนื้อ ก็ไปไม่ได้นะครับ ส่งกลับนะครับ <laughs> FC บอก โอเคนะ ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร คือผมแจ้งก่อนว่าคือ ถ้าเอารูปมาให้ผมดูก่อนได้ก่อนเช่าหา พี่ก็ ทุนไม่จมนะแต่ถ้าพี่เอารูปมาก่อนเช่าไม่ได้นะครับ อันเนี้ยคือ ทุนจมแน่นอนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 7 องค์นะครับ ไปดูทีละองค์นะครับไปดูทีละองค์เลย องค์ที่ เดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้าไม่มีพระให้ดูก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ยังไม่ได้เช่าหา นะแบบนี้ยังไม่ได้เช่าหานะครับ หนึ่งองค์ละ ผิวทองคือถามว่าผิวทองยังดูไม่เก่านะครับผิวทองยังดูไม่เก่า อันนี้เส้นได้ครับ ถ้ายังไม่เคย เห็นเนื้อ สมเด็จนะครับ <laughs> แบบนี้ก็ถือว่า หุยเก่านะครับยิ่งส่องยิ่งเก่าอ่ะ แต่จริงๆแล้ว คนละเนื้อกับที่ผมเล่นอยู่ครับ ไปต่อนะครับ อันนี้ทำคือคล้ายๆกับบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมกุเก่า แต่ว่าตัวผมก็ ยังไปไม่ได้นะครับอันนี้ส่งกลับเช่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าองค์ไหนที่ผมเช่านะครับ ครับสวัสดีครับ นมัสการนะพระอาจารย์พระอาจารย์เมืองเชียงรายนะครับ <laughs> โทรมานะครับโอเคครับ ก็กำลังของพระอาจารย์น่าจะได้ดู เดี๋ยวขอดูก่อนครับว่าเป็นวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับ ขอ <laughs> ก้มลงนิดนึงครับเดี๋ยว FC ไม่เห็นนะครับ ไปไม่ได้นะ คือมองผิวเผินคล้ายหลวงตาพัน นะครับคล้ายๆฐานแซมหลวงตาพันแต่ เนื้อหาไม่ใช่นะครับเป็นพระลงกุนะ ยังไปไม่ได้ครับยังไปไม่ได้ เดี๋ยวไปดูก่อนครับ ว่าเนื้อแบบไหนที่ผมไปได้นะครับ เปิดมาแบบนี้ตัวผมก็ไปไม่ได้นะครับ อันนี้ส่งกลับนะ โอเคนะครับ ไปต่อเลยนะครับไปต่อเลยนะ แบบนี้ก็ไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ส่งกลับนะครับ FC บอกให้คะแนนหลังตาแผ่นดินมานะครับ อันนี้เหมือน FC ให้มานะ แบบนี้ ขอส่องนิดนึงครับ โอเคนะอันนี้คือ นิดนึงครับ อันนี้ยังไม่ใช่ยุคสมเด็จแล้วก็ไม่ใช่หลวงปู่นาคนะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วงของหม่อมราชวงศ์พระพุทธโฆษาจารย์เจริญนะครับ อันนี้สมเด็จคะแนนนะครับสมเด็จคะแนน เนื้อวัดระฆัง หลัง ตาแผ่นดิน นะครับอันนี้องค์เล็กนะ โอเคนะครับ โอเคอันนี้สะสมได้อยู่สะสมได้อยู่ครับ องค์นี้ไปไม่ได้นะครับอันนี้คือส่งกลับทั้งหมดนะ ผมส่งกลับทั้งหมดนะครับ6องค์นะ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ ไปต่อนะครับ ครับต่อของ FC จาก อันนี้ราชบุรีนะครับ น่าจะหลายวันแล้วนะครับ FC พี่ชายนะครับจากราชบุรีเนี่ยล่าสุด ส่งตามมาอีก3กล่องนะครับส่งตามมาอีก3กล่อง ต้องแจ้งก่อนว่าไม่ได้ส่งพระ มาให้ดูก่อนนะแต่ว่า ก็ขอส่ง พระมาเลยนะครับขอส่งพระมาเลยไม่ได้ส่งรูปพระมาให้นะครับ ผมจะเปิดไปเรื่อยๆนะจน ไปเจอเนื้อที่เล่นนะผมก็จะ ลงให้ FC ได้ชม แบบนี้นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แขนหักศอก แบบนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวนะครับผมเปิดดูให้ดูนิดนึง ผมมีอยู่องค์นึงครับแต่ว่าไม่ใช่แบบนี้ เนื้อแบบนี้ ดูดีๆนะครับ <laughs> เนื้อแบบนี้ดูดีๆนะ แบบนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับเนื้อแบบนี้ นะครับแป๊บหนึ่ง ดูดีๆครับ ถ้าส่องคือ เก่านะครับถ้าส่องคือเก่าแต่ว่า พระ ผิดเนื้ออยู่นะครับโอเคนี่ส่งกลับนะ FC ราชบุรีนะครับ เปิดของ FC ราชบุรีอีกกล่องหนึ่งต่อเลยนะครับอาจจะได้ส่งกลับไปพร้อมกันนะครับ ถ้าไปไม่ได้นะครับ เนื้อเมื่อกี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ คือลงให้ดูหลายท่านก็ ถ้าไม่เห็นองค์จริงครับก็ ดูยากนิดนึงอยู่ครับ ถึงจะเป็นเนื้อสายโรงงานก็จริงครับถ้าไม่เคยเห็นเนื้อสายโรงงาน แบบอย่างที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยอย่างองค์เนี้ยที่ผมเปิดให้ดูนะครับ FC กลับไปถึงก็เอาไว้เป็นเนื้อองค์ครู นะเอาไว้เป็นเนื้อองค์ครูในแบบฉบับที่ ตัวผมไม่ได้เช่าหานะ โอ้ แบบนี้ผมไม่ได้เล่นนะ แบบนี้ไม่ต้องส่งมาก็ได้ครับ แบบนี้ผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะโอเคนะอันนี้ส่งกลับนะครับ มีสมเด็จมาให้ดูอยู่2องค์นะครับมีสมเด็จมาให้ดู2องค์ ขอแกะกรอบดูนะครับ ขอแกะกรอบเลยครับคือเหมือนเห็นข้างนอกแล้วนะครับแต่ว่าก็อยากจะ ให้ FC สบายใจนะครับว่าผมได้แกะกรอบดู อยากให้ผมดูข้างในแล้วก็ให้ส่องคือ ถ้าเห็นเนื้อแล้วถ้าเป็นเนื้อแบบที่ผมไม่ได้เล่น ไม่ต้องส่องก็ได้นะครับ บางท่านบอกว่าส่องดูหรือยังครับ <laughs> คือ ผมเห็นมาบ่อยนะครับผมเห็นบ่อย แบบนี้ผมไม่ต้องส่องนะครับ คนละเนื้อกับที่ผมเล่นนะครับ แซยิด หลวงปู่ภูอันนี้ครับอันนี้ก็ไม่ได้เล่นครับเนื้อแบบนี้ไม่เล่นนะครับไปไม่ได้ครับ อันนี้แทบจะไม่ต้องแกะ นะครับ โอเคนะครับ ของ FC ราชบุรี2กล่องนะครับก็ ส่งกลับนะครับ FC ใส่กล่องมาอย่างดีเลยนะครับใส่กล่องมาอย่างดีเลย โอเคนะเปิดพระวันนี้ของ FC เดี๋ยวไปต่อของ FC อุบลกล่องหนึ่งนะครับ FC อุบลนี่ก็แพ็คดีเหลือเกินนะครับ <laughs> แพ็คดีเหลือเกิน ปลอดภัยครับขอบคุณมากๆครับ นี่ครับแบบนี้ ก็ดีมากครับก็ดีมากจะเป็นฟองน้ำหรือว่าเป็นทิชชู่ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ดีครับแล้วจะเป็นกันกระแทกก็ดีครับเห็นไหมครับ ต่อให้โยนยังไงนะครับ พระที่อยู่ในนี้ไม่มีโอกาสได้ขยับตัวเลยนะครับ ไม่มีโอกาสได้ขยับตัวเนี่ย องค์เดียวใช่ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวขอแกะดูก่อนครับ เผื่อมีอีก องค์จะได้แบบ โอเคครับ มาองค์เดียวครับไม่ใช่สมเด็จด้วย เบาหวิวเลย <laughs> เบาหวิวเลยนะครับ พระรอดพระรอดนะครับ ไม่น่าใช่นะครับดูแล้วนะครับดูแล้ว ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ดูง่ายครับ ไม่ต้องส่องนะครับ ไม่ต้องส่องเลยเพราะว่าผิวเนื้อ เป็นพระ ทำขึ้นมา ยุคหลัง คือเราดูจากรูปนะครับเราดูจากรูป พอจะมองออกไหมครับ <laughs> มอง คือถ้าผมส่องเงี้ยคือมองออกนะ พระไม่ได้เก่าเลยนะครับพระไม่ได้เก่าเลย ผิว ไม่ลึกนะครับผิวน่าจะไม่เกิน30 ปีมั้งโอเคครับส่งกลับนะ พระรอดนะครับไปไม่ได้นะไปไม่ได้ โอเคครับ <laughs> วันนี้ผมเปิดพระคร่าวๆครับ ไม่มี องค์มีหลังตาแผ่นดินองค์หนึ่งครับก็ พอจะลงประมูลก็เดี๋ยวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไปดูพระพรุ่งนี้ดูพระต่อครับดูพระต่อเดี๋ยวผมเปิดพระให้ครับ วันนี้ผมเปิดมากี่กล่องครับ1 2 3 4 4 กล่องไม่มีได้ไปต่อนะครับ พรุ่งนี้เปิดต่อนะครับขอบคุณมากๆครับ ก็ลงแบ่งองค์หนึ่งนะลงแบ่งองค์หนึ่งองค์ที่ เช่าของ FC นครปฐมนะครับ องค์นี้เอาไว้ให้ ลูกหลานครับลูกหลานใส่ ไปโรงเรียนได้ครับองค์เล็กๆครับคะแนนหลังตาแผ่นดินนะครับ องค์นี้ก่อนหลวงปู่นาคครับก็ ของวัดระฆังก่อน ปี 2470 นะครับหม่อมราชวงศ์พระพุทธโฆษาจารย์เจริญนะครับ องค์นี้เนื้อหาวัดระฆัง แต่ว่าพระเนี่ยสภาพต้องบอกก่อนว่าใช้มาหนักครับใช้มาหนัก คือเหมือนใช้มาแบบ ไม่ได้ใส่เลี่ยมอยู่ช่วงหนึ่งนะครับคล้ายๆกับ เป็นการถักเชือกนะ มองว่าเป็นการถักเชือกนะครับ เพราะว่ามีบางจุดที่ผิว เหลืองนะครับ มีบางจุด ด้านหลังเห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยมีบางจุดที่ ผิวขาวนะครับ อายุของพระองค์นี้ก็ผ่านไปแล้ว100 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ100 ปีเป็นอย่างน้อย ราคาเริ่มผมเขียนไว้แล้วครับราคาเริ่มผมเขียนไว้แล้ว อยู่หน้าโพสต์นะครับ ราคาปิดด่วน ก็เขียนไว้แล้วครับ ไว้ให้ลูกหลานครับไว้ให้ลูกหลานใส่ ของไปโรงเรียนนะครับก็ มีสมเด็จสายวัดระฆังนะครับถึงจะไม่ใช่ในยุค สมเด็จโตก็ตามนะครับถึงจะไม่ใช่ในยุคสมเด็จโตก็ตามแต่เป็นสมเด็จเนื้อ วัดระฆังโดยตรง นะครับ โอเคนะอันนี้ก็คือเป็นคะแนน พิมพ์สังคตินะครับหลังตาแผ่นดิน แบบนี้นะครับลองเอาไปดูครับ <laughs> ลองเอาไปดูแล้วลองเอาไปเทียบเนื้อดูครับ โอเคครับใส่ผมใส่กรอบเลสไปให้นะครับใส่กรอบเลสไปให้จะได้ไม่ต้องไปหากรอบ เพิ่มเติมนะครับไปถึงก็ใส่สร้อยเชือกนะครับใส่สร้อยเชือกให้ลูกหลานได้เลยนะ โอเคครับขอบคุณมากๆครับ